สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินข้าวแกงไข่ผำใส่ห้วยไข่พี่น้องแล้วก็นี่แหละทอดหัวใจน้ำอีกมันเหลือมื้อวานอุ่นใหม่
อืม
แต่ว่าขอว่าทุกคนนี่ต้องเน้นแกงผำได้เนี่ย บ่ได้กินล้นนะ โดนๆเพิ่นสิมาขายเถื่อ
แต่อยู่บางไงบ้าง
อืมอยู่บ้านเฮา แต่ว่า คนแกงแบบมือบ่คล่องปานใดแต่ว่าถ้าใส่น้ำมันบ่ ใส่น้ำใส่ห้วยไข่จะเห็นมันก็เอาเจาะนิดเดียวให้บ่แม่เห็นเอาเจาะเอาเอาเอาเทพัมลงปรับบูบโลดพัมเป็นน้ำ อืม
โอ้ยน่ะ
อืมมันสิเป็นได้เป็นนะ
อืม
อืม
ฮ้อน
จะเคยกินบ่หาม
หึเคยบ่
เคยมาแกงบ่ เขามาขายอยู่บ้านแม่สั่งซื้อได้หลาย
บางคนก็จะมัก
แกงใส่อันนั้นด้วยใส่ปลาย่อนปลาหยัง
ตื้อ
อืม
ตื้อตื้อหน่อยหนึ่ง
แม่นก็จะบ่เข้าตู้เย็นป้าไปทางนอก มันเน่าเหอะนะ
โอ้ยไข่แมวชัวร์เนาะ
เอามากับแบ่งกันกินแบบนี้ ออกมาสิ มามามา
ขายคือขายปลานี่เนาะ
ช่วยใครเอาค่ะ
อืม แกงจะปลามันจะกินหยาก
หืม นี่กะ
อืม
อือหือ นายอยู่บ้านทางแกงใส่ปูใส่ปลา ร้านจิแคนก็นี่ทำได้ก่อน เขาใช้ผัก ใบมะระ มันขมหน่อยๆเนาะ
จะเด่นอยู่เนี่ย เราเนี่ย แล้วอุ่นในน้ำมันบกอัน พอมาเฮ็ดอืม
นี่บ่ให้มันอันน่ะบ่แม่น
พอมากเอาน้ำไปเติม เราหายังไงเลย
เช้านี้สิกินแกงเห็ดมันอยากเด้ มาทางเขาเลย
หึ
หากินแกงเห็ดตัวมั้ย
เฮ็ด เฮ็ดบอกเลยนะเนาะคนน่ะ
อ่ะ
บ่ได้ไปหาหรอกมีเวลา
แล้วของเยอะมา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 
อืม
ว่าใครเบิดอ่ะ ลูกจ้างกินปลาเบิดอ่ะ ก็อยู่ไม่ไป ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าโอ้ยอยู่ทางเวียงเสร็จแล้วน้ำตีโตน ระบมเลยเจ็บคนขึ้นแห้ง
ว่า แบบว่าเหือบ่ออกปานใด
โอ้ยอยากไปขึ้นของเด้อนะ
เหือออกแฮ่งแสบ แบบ ถ้าเปียก
ให้ถึงหนักเมียนเนาะ
อืม
เดี๋ยวยามแบบบ่เคยฟัง ตอนมันแห้งมาไปซื้อยามากิน มันก็สิโนปล่อยมันประสุขนาด
เอามาตุนใหม่เลย
อืม ว่ายากมันก็เปลืองเงิน
มันจะ ว่าจะมันขืนว่า
อืมถ้ามีอยู่เรือนเราบ่กินก็บ่เป็นหยัง
ตุนไว้เลยเนี่ย
เข้าใจ ไผบ่เป็นบ่รู้
นะอันนี้เนี่ยอันนี้
โอ้ยอย่าให้ไผเป็นเถาะเว้ย
ได้บ่ ไปซ้ำข้อยหูดังเขายังเหลือหมกตกใจย้อนบ่
น้ำมัน
เอออย่าให้ไผเป็นเถาะ
ข้าวว่านอยาง
อืม
จนเงื่อนกดแล้ว
ไปซ้ำขาแตกเขายังสิจ้า
แน่น
นี่มันเลอะโขดๆ อันนี้มัน
อืม ดูอ้วนก็แบบเดียวกันนะ
อืม
หมองขาพับแต่ว่า นั่งไหม นั่งเลยนะ แหงบ่ผาย
เหมือนไหนล่ะ
บาทนี้มันถือว่ากันห้าสิบบาทแพงหนึ่ง ซื้อแพงว่ะตกใจ
ยาทางค่าคือก็อุ่นใจเยอะ
อืม แล้วแต่บางอันก็แพงกว่ากัน
อืม
แล้วแต่คือกัน บ่แน่บ่นอน
จำได้ค่ะ
พ่อ พ่อว่า
จบเลย
มาอีกจะบอกเขา
สมพ่อว่าอยู่ได้เดะ
จบบ่
ร้านขายยา
อยู่ได้จากเขาด้วย
แค่เปิดร้านขายยามันคือรวย
เขาด้วยได้จังได ยามันบ่ได้แพงนะครับ ว่าง่ายๆได้ว่าเอากลายแบบคือสาวติ๋งในอยู่บ้าน แล้วดอกฉีดยาโอ้ยเงินอืม
ได้เงินเนาะ จะไปเอาเงิน
ไม่หมายความว่า กำไร
คืออยู่บ้านนั่นแหละ
ชิ้นหนึ่งบ่แม่นบาทสองบาทคือ ขนมได
หือ
อืม
ราคาเครื่องของเครื่องหรือบ่
อืมครึ่งต่อครึ่งกำไร
เครื่อง
คือจั่งสมมุติอุ่นใจนี่
แล้วจะได้ไปฉีดยาอยู่อัน
ก็ดีไปนะ
คือจั่งสมมุติร้านตัวนี้เราไปซื้อ ฮะ สองแผงนี่เขาได้ได้ร้อยหนึ่งกำไร
อืม
กำไรค่าแอร์ค่าหยังเขา เราไปซื้อสองแผงตัวอื่นอีกคนต่อแถวแถวกันซื้ออยู่
ๆอืม งานได้ก็บ่
บ่ตีจักแต่ว่า
อืม
ถ้าไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนเทื่อหนึ่งบ่ต่ำกว่าพันสองพัน
บาดนี้ เราไปซื้อตัวนี้มาอยู่ร้านแค่ห้าสิบบาทแสดงว่าต้นทุนมัน
ทุกขนาดเนาะ
อืม
เป็นย้อนเนาะมาเข้ามาเป็นหมอ ใช่
แม่ก็จะเอาขึ้นได้แม่บอกจะไปเบิ่งให้เราเดี๋ยวเราหาสี่สิบนาทีเดี๋ยวอดเอา เขาไปเบิ่งเลยก็ได้ให้เรายืมเราคนนั้น อ่ะคลิปนี้ก็ซ้ำนี่พี่น้องคลิปหน้าพอกันไหม ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อ